แล้วก็จะมาเยอะช่วงนี้อีกทีหนึ่ง แก้มตรงนี้ เป็น boxcar หมดเลย แล้วก็ตรงนี้ นี่ ตรงนี้จะเห็นว่ามีร่องลึก เป็นร่องที่เกิดจากกล้ามเนื้อขยับตัวตรงนี้ ถ้าเวลาปล่อยปุ๊บ มันก็คลายไม่สมบูรณ์ มันเห็นเป็นร่องลึก เนี่ยตรงนี้ก็เป็น deep line เป็น deep line ร่องแก้มเนี่ยขยับของกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเนาะ นี่เรา ยืดให้ตึงปุ๊บ ยิงวีว่าเข้าไป ก็จะทำให้ deep line พวกนี้มันดูตื้นขึ้น นี่ไม่เจ็บเลยเนี่ยพอหลังทำเสร็จอะผิวมันก็จะนูนขึ้นมาเพราะว่าความร้อนมันทำให้เส้นเลือดฝอยขยายตัว ผิวเราก็จะนูนๆหลุมสิวเราจะฟูขึ้นมาระดับหนึ่งเลยค่ะ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องหลุมสิว ผิวไม่เรียบเนียน แล้วก็รูขุมขนให้กับเคสหนึ่งนะคะ เป็นเคสผู้ชายวัย 50 แต่เป็นหลุมสิวตั้งแต่อายุ 17 ก็คือ 30 ปีบวกๆ โดยประมาณ ทีนี้อายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราแก้ไขปัญหาหลุมสิวได้ยากหน่อย แต่ว่าก็ช่วยได้ เดี๋ยววันนี้เราใช้เป็นเครื่อง Viva RF นะคะ ความพิเศษของรุ่น MD ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาคือ มีหัวพินให้เลือก 2 หัวก็คือหัว 80 พิน แล้วก็อีกหัวหนึ่งเป็นหัว 160 พินนะคะ 80 พินเนี่ยความพิเศษของเขาก็คือพลังงานที่ลงไปเนี่ย smart scan ของพลังงานจะลงไปที่หัว 80 พิน ในปริมาณความเข้มข้นของพลังงานที่สูงขึ้น มันเลยทำให้เราแก้ปัญหาหลุมสิวที่ลึกพังผืดที่เหนียวของคนที่ผิวหนาๆได้ดีกว่า มันก็เลยจะแก้ไขปัญหาหลุมสิวได้ดีกว่ารุ่นเดิมเยอะเลยค่ะ เวลาที่เรายิงพลังงานลงไปที่ผิวเนี่ย พลังงานก็จะลงผ่านปลายเข็มเล็กๆพวกนี้ค่ะ เวลาลงไปข้างล่างเขาจะ generate ความร้อนที่สะสมใต้ผิวเราเนี่ยประมาณสัก 40-60 องศา แล้วความร้อนพวกนี้ก็จะกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนขึ้นมา ซ่อมแซมผิวเหนียวนำทำให้ผิวเราหนาขึ้น ผิวจะแดงๆ นูนๆ บวมๆ เพราะว่ามันทำให้เส้นเลือดฝอยขยายตัวและพาเลือดมาเลี้ยงเยอะขึ้น เลือดที่มาก็จะพาพวกอาหารผิวมาให้เราด้วยค่ะ มันเหมือนเราฉาบผิวด้วยอาหารจากเลือดอีกทีหนึ่ง หน้าเราก็เลยจะแดงๆ เลือดๆหน่อยๆ ตรงนี้จะเห็นว่ามีร่องลึก เป็นร่องที่เกิดจากกล้ามเนื้อขยับตัวตรงนี้ ถ้าเวลาปล่อยปุ๊บ มันก็คลายไม่สมบูรณ์ มันเห็นเป็นร่องลึก เดี๋ยวเราจะใช้คลื่น RF นี่แหละค่ะยิงลงไปตรงนี้ ไปทำให้ผิวตรงนี้มันฟูขึ้น ก็จะได้เป็นการลดแก้ปัญหาเรื่องร่องลึกให้ด้วย เดี๋ยวขอเก็บร่องแก้มตรงนี้นิดนึง เนี่ยตรงนี้ก็เป็น deep line เป็น deep line ร่องแก้มเนี่ยขยับของกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเรา ยืดให้ตึงปึ๊บยิงวีว่าเข้าไป ก็จะทำให้ deep line พวกนี้มันดูตื้นขึ้นแก้ไขปัญหาผิวที่เป็นร่องเป็นแอ่งเป็นริ้วแผลคีลอยด์แผลที่เกิดจากอุบัติเหตุแผลคีลอยด์ที่นูนๆแล้วเลยอยากให้ผิวเรียบก็ทำได้หลังผ่าตัดที่แผลเป็นขอบไม่เรียบนะขอบหยักๆแผลคีลอยด์อันนี้ก็ทำได้